สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูจะมาเล่น Roblox ใน map Find the Mommy Long Legs นะคะ เข้ากันเลยค่ะทุกคน เชิญดูหนูดี โอ้ยใครตาย ตกใจ ยังบู ยังบู สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูก็จะมาเล่น Roblox ใน map Find the Mommy Long Legs นะคะ
อ้าวสวัสดีเมื่อยมาแล้วยังบูมายัง
เอา
ยังบูอ่ะดูดี
ยังบูไปเข้าห้องคนอื่นไม่เจอน้องอยู่ดี
อ้าว
<laughs> มาแล้ว
เอานี่ไง
ยังบูยังบู
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
โกโกวาที่หนูอยากได้
โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่มาซื้อนี้นะ
ว่าที่หนูอยากใส่ทำไมโดนเหยียบหัวล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ
ตอนนี้ เราหาได้กันเยอะลังอ่ะ
หาได้เยอะแล้วนะดูซิเราดูซิเรามีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ตัว
12ตัวโอเค
ระวังฉันจะตาม
ตอนนี้เราจะไปหาเพิ่มกันนะ ไปทางไหนกันดี
มีปิกาจู มีปิกาจูด้วยมีฮักกี้ปิกาจูด้วย
ใช่
เฮ้ย เฮ้ย มีฮักกี้โงกุลด้วย
งูกุลด้วย
มา
เป้า
เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าทางนี้นะเวกอะ ฮิวกี้เหรอ
ไปไปไปตามยังบูไป ยังบูเป็นผู้นำดิยังบูหล่อใส่หมวกหล่ออ่ะเมื่อยชอบ
หรอใช่ไหมล่ะรวบรวมอะไรอ่ะ
หล่อจะตาย
ได้ตัวอะไรเก็บอะไรข้างๆมามันคืออะไร
โอ้ เขาบอกว่าให้เก็บครบ3ตัวพอเก็บครบ 3
อุ้ยตรงนี้เหมือนต้องใช้มือทาบเลยอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
อุ้ย อุ้ยเปิดได้จริงด้วย ดูดีเก่งจัง
หนูดีไม่เก่งหรอกเมื่อยกระซิบบอกเองอ่ะ
เดี๋ยวมั่วเลยเมื่อยมั่วในนี้เงียบเลยอ่ะในนี้มืด
ไม่ได้กระสิบ
เฮ้ยทำไมมันมืด
เงียบน่ากลัวด้วยเธอเดินไปก่อนเธอเดินนำไปก่อน
อุ้ย ในนี้มันดูเงียบๆนะคะทุกคน เมื่อว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลยอ่ะหนูดี
ใช่นะคะทุกคน
ฮะ
เดินนำไปก่อนเลยเรากลัวเอ้ยใครอ่ะ
ยังบูอ่ะนำไปก่อน
เพื่อน
อ๋อคน
โอ้ยังบูเป็นผู้ชายยังบูให้พวกเราเดินนำอ่ะหนูดี
นี่ค่ะ แล้วอันนี้ต้องใช้มือแปะนะคะทุกคนเราก็จะมาตรงนี้นะคะ
อุ้ย มีรวบรวมอะไรตรงนี้ด้วย
อะไรนะคะเอ้ายังบู
ประตูปิด
เฮ้ยตรงนี้มีหนึ่งตัว
ตรงไหน
นี่ถอยกลับมาเร็ว
อะไรนะคะยังบู
กลับมาก่อน
อะไรนะคะ
กลับเข้ามาก่อน
เหรอคะ
นี่ค่ะ
มีครับพี่
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ฮัลโหลมีตัวหนึ่งเหรอคะ ว้ ว
ตายแล้วตัวอะไร
อวกาศ มันมีลองเองอวกาศค่ะ
หนูดีพูดอะไรงุมงำงำอยู่ในคอไม่ได้ยินเลย เออพูดอยู่ในคอ
หนูพูด เราพูดเสียงหวานไง
พูดเสียงหวาน
มาเร็ว
พูดดังๆหน่อยพูดไม่ได้ยินเลยว่ากึบกึบกึบ
แต่เรามาตรงนี้จะพูดเสียงหวานทำไมล่ะ
เออ
วันนี้กินลูกอมไปเหรอ
เออ
อะไรคะ
ถ้าเธอชอบคนพูดเสียงหวานเธอจะมาบอกให้เราทำเสียงหวานทำไมในเมื่อเธอไม่ได้ชอบคนเสียงหวาน
ว้าวอุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยในนี้มันที่ไหนเนี่ย
หืม
ยังบูรู้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ประหลาดมากเลย มองซ้ายมองขวาไม่เจออะไรอุ้ยเอ้ยฉันเจออะไรตรงนี้ไม่รู้
เฮ้ยที่บน มาไม่ลงเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่ฉันเจอกระต่ายบันโซด้วยล่ะตรงเนี้ย
เนาะ
เอาแต่มัน
นี่อยู่ตรงนี้
ตรงไหนอ่ะ
ทำไมเธอชอบเดินเลยไม่ดูข้างๆอ่ะ
เอา ก็เมื่อไม่เห็นนางบู
เมื่อย มีตั้งสองตาไม่มีใครช่วยดูเลย
เมื่อไม่ได้ดู
อ้าวฉันจะเป็นบอนโซนะ
มาเลย เอ๊ะตรงนี้ทำไมมันเป็นประตูปิด
ไปหาก่อน มีตรงไหนอีกอ่ะ
เฮ้ย นี่บอนโซเหรอ
ใช่
ที่มันตกลงมานี่
ดูดิอ่ะชอบเปลี่ยนตัวแล้วเมื่อยก็ต้องเดินตามเมื่อยไม่ชอบเลยเมื่อยไม่อยากเดิน
เอ๊ะในนี้มันต้องมีทางไปต่อสิ
ตรงไหนอ่ะ
ในเนี้ย
บอนโซช่วยแต่ทุบทุบทุบไม่ได้
แต่เราต้องทำไงอ่ะ
ไม่รู้
ข้างบนนะมีอะไรไหมอ่ะ
ไหนไปด้วย
เฮ้ยเราตกมาข้างหลัง
เอาเราก็เหมือนกัน
เฮ้ยตกใจเลยตัวอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวเมื่อยมานะเมื่อยไปนั่งร้านซาลาเปาแป๊บนึง
ไม่เห็นมีอะไรเลย เมื่อยหนีอีกแล้ว
ไม่หิวอ่ะ
หิวทั้งวัน
เราขอบอก
เอาเราออกเราออกไปได้แล้ว
เรา งานฉันว่ามา
ที่เกิดใช่ไหม
ใช่เกิด
งั้นเดี๋ยวฉันว้าไปที่เกิดด้วย
บอนโซอยู่นี่ จุดที่เรามาเล่นเลยอ่ะ นี่
สถานีเกต
เฮ้ยเจอหนอน
อุ้ยหนอนหมา
โอเคงั้นเราลองไปทางหมอหนอนหมาไหม
ตรงนี้มี game station ด้วย
Game Station โอเค
นี่ มันคืออะไรอ่ะ
เอ้ยฉันตกใจ ฉันอยากเป็นบอนโซมากน่ารักมากน่ารักเกินฟุยมุย
น่ารักเกินปุยมุยไม่เห็นมีอะไรเลยตรงเนี้ย เอ๊ะตรงนู้นมีทางไปเราไปตรงนู้นมายัง
ฉันไม่รู้
เนี่ย game station น่ะ
โอเคเดี๋ยวฉันรีก่อน โอ้ขอบคุณ
หนูดีเปลี่ยนตัวยัง
เปลี่ยนเป็นคนย่างเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเป็นคนเมื่อยจะได้กลับมาทีชอบทิ้งเมื่อยถ้าเปลี่ยนตัวอีกเมื่อยจะไปนั่งรอร้านซาลาเปา
นี่ฉันเจออันนี้
โอ้ยเก็บเลย
เก็บยัง
นี่
ไอ้เธอมาวางเก็บ
แม่ขา
ขา
ฮะ
แม่ขาเก่า
เอา
เขาชื่อแม่ขาอุ้ย
เอ้าเขาเป็นคุณลุง
อันนี้ยากอันนี้ต้องกระโดดเกาะไปเหรอ
ฮะ
อันนี้ต้องกระโดดเกาะไปเหรอ
โอ้ง่ายกันจิ๊บเดียว
ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเมื่อยหรอก
ไหนจะดูซิง่ายนิดเดียวทำไงอะ
เมื่อยไม่ทำอ่ะหนูดีทำไง
เอาเอ๊ะ
อุ้ยตรงนี้มีของให้เก็บ
เก็บ ฮะ
เย้
เก็บได้ไหม
จะกดเก็บนานจังเลย
ได้ไหม
แม่ขาซัด
อืม
SUS อ่านว่าซัด
ได้แล้วเย้ดูดีได้แล้ว
ไม่เอาเราไม่ไปเราไม่เกาะไปหรอกอ้าวนี่เรากระโดดตายเลยฮ่าฮ่าฮ่า
ยังไม่หัวละ
โหเอ้ยอย่างบู
เดินอ้อมได้นี่เดินอ้อมตรงนี้ไง
ฮึบปั๊บอะ
เฮ้ยตรงนี้มันมืดๆอ่ะหนูดี
เนี่ยเดินอ้อมตรงนี้ได้นะ
มัน ระวังตัวนะหนูดี
ข้างในนี้มีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ตรงนี้มันดูมืดมากเลยอ่ะ
เราจะไปไหนก่อนดีอ่ะน้องหนูดี
ฉันลองไปประตูทางนี้ด้วยเอ้ยเปิดได้
เปิดได้ไหม
อุ้ยเปิดได้จริงด้วย
เฮ้ยข้างในนี้มีร้านซาลาเปาหรือเปล่า
เอ้ามีจอที ไม่มี
ไม่มีโอ้ยตรงนี้มีของ
Among Us
เก็บได้หรือเปล่า เก็บได้หรือเปล่า
คุณเป็นเจ้าของผิวนี้แล้วทำไมอ่ะ
หืม
ไม่เคยเก็บเลยจะเป็นเจ้าของได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว คุณเป็นเจ้าของแล้ว
อ้าว เหรอเอาไปว่าเกินอยู่ข้างนอกเมื่อกี้แน่เลยโถ
เอ้า เมื่อว่ามันแปลกๆ
เฮ้ยเฮ้ย นี่ตรงนี้แปลกๆเหมือนต้องใช้เครื่องกดป่ะ
ฮะ
หนูดีว่ามันแปลกๆไหมล่ะหนูดี
เฮ้ย มันหายไปแล้วอ่ะ เอ๊ะ หรือเราคิดไปเอง ออกไปข้างนอกดีกว่า
ตรงนี้ไม่มีหรอกเมื่อว่าออกไปข้างนอกเถอะมันมืดเกินไปสำหรับเด็ก
ไม่หรอกในนี้มันมีหนังสือแหละเมื่อยแล้วไม่ชอบ
ไม่อ่านหนังสือหรอก
เอ้ยฉันเอาหัวเข้าไม่ได้
เฮ้ยหนูดีหนูดีคอขาด
ไอ้ดูดิหัวติดออกมาเร็ว
หนูดีคอขาดยังบู
ไปเร็วตามมาเร็ว
โถ่เอ้ยในที่สุดหนูดีก็คอขาดอ่ะ
เราจะกลัวทำไม Roblox ไม่ใช่เกมผีซะหน่อย
เฮ้ยมือ
เอาฉันมา
เฮ้ย
อุ้ยว้าไปไหนอะ
มืด
มาทางนี้
มืดจื๋อเลยยังบู
มืดตื้อตื้อมืดตื้อตื้อแต่มืดตื้อตื้อมืดตื้อตื้อ
ยังบัวแป๊บนึงอย่าเพิ่งยังบัวกลับไปก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งมาฉันขอเป็น เฮ้ยเราได้ฮักกี้ไหมอะ
แล้วทำไมอะทำไมฉันต้องกลับไปอะ ข้างบนมีอะไรก็ไม่รู้มีหมีแดงๆอะ
ไปเอาจิ
เราต้องหาวิธีกระโดดไปก่อนสิเมื่อย
ไม่หนูดีจะเปลี่ยนตัวอีกแล้วยังบูเมื่อยเกาะไปแล้วเมื่อยก็เดินตามจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
เป็นในตัวนี้ดีกว่า
เมื่อยไม่เดินตามแล้วเมื่อยนั่งรอเงี้ยแหละ
ได้ เฮ้ยตรงนี้เราคุ้นๆ
เอ๊ะ แล้วมันเราจะกระโดดขึ้นไปยังไงอะ
ให้ตามฉันมาสิ
อ๋อฉันรู้แล้ว ไม่เราหา
เราต้องหา Daddy Long Legs ก่อนอะ
เหรอ
ใช่ Daddy
นี่คนนี้เธอใช่ไหม
ใช่ เธอ ฉันมีวิธีหาเพราะ Daddy Long Legs เขายืดมาได้เขายืดสูงๆได้
พอแปลงร่างเมื่อยเงียบกริบเลยอะ
เมื่อยเดินตามอยู่เนี่ยเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
นี่ Daddy Long Legs อยู่นี่
น้องหนูดีอ่ะไม่เปลี่ยนตัวเป็นคนเมื่อยต้องเกาะหนูด
ไหน Daddy Long Legs อยู่ไหนอะ
ี
แน่
แล้วเธอรู้ได้ไงว่า Daddy Long Legs อยู่ตรงนี้
เอาฉันเดินมั่วๆไป
แงบ
นี่ไง
เออ
เย
Daddy Long Legs
จริงด้วยพ่อขาคลาสสิก
้ หนูดีเปลี่ยนตัวแล้วเมื่อยเกาะแล้วเมื่อยขี้เกียจเดิน
นี่
หนูดีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ได้เมื่อวันหลังเมื่อไม่มาแล้ว
เราเป็นไง นี่ Daddy Long Legs มาแล้วนี่เธอมันมีให้กดด้วยยังบูเธอต้องออกมาข้างนอกฉันกลัว3 2 1
ครับ
เย
เอาฉันยืดไม่ได้เดี๋ยวก่อน
้ ได้กี่ตัวแล้ว
เธอเป็นคนละ Daddy หรือเปล่าคนละ Daddy
คนละ Daddy แล้วมั่วหนูดีมั่วแล้ว
มั่ว หนูดีมั่วไง เฮ้ยเหนื่อยแล้วไปหา
เขาบอกว่าตรงนี้มันมีฮักกี้ยืนอยู่ต้องใช้ฮักกี้ยืนหรือเปล่า
ไม่เดินแล้วไม่เดินแล้วยังบู
นี่ ยังบูฉันยืนให้เธอ
เมื่อใจเย็นๆนะขออีกสองตัว
นี่ฉันยืน
ไม่เอาไม่เดินแล้ว
นี่ ยังบูฉันยืนให้เธอกระโดดได้แล้วเนี่ยนี่
ถ้าเกิดว่าหนูดีไม่เปลี่ยนตัวเมื่อจะไม่ไปกับหนูดีแล้วเมื่อไม่เดินตามแล้ว
ไหน
โอเคนี่ยังบูเหยียบหัวฉัน ลอง
มันเหยียบไม่ได้อ่ะ
นี่เหยียบหัว Daddy Long Legs สิ
มันเหยียบไม่ได้อ่ะมันต้องมาตรงนี้นี่ fun zone นี่
โอเค
นี่
เฮ้ยอันนี้ต้องใช้ตัวหนอน
มา playground มา playground ก่อน
เพกาโอเคเดี๋ยวฉันนี่ฉันกลับไปคนก่อน
เฮ้ยได้เกาะขาก็เกาะใหญ่ยะทีเหนื่อยจะตายให้เดินตามอยู่ได้ขาก็สั้น
ฉัน โอ้ย
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะมีตรงนี้มีอันนึง
โอ้มีฮักกี้ให้เก็บ
เย
เราได้
้
ไม่ใช่ เราต้องเก็บฮักกี้ครบเป็น3ตัวไงถึงเราจะได้ฮักกี้ตัวแปลกๆมา
อ๋อเหรอ
ใช่
ทำไมเธอรู้เยอะจัง
ใช่เธออ่านหนังสือมาเหรอ
เฮ้ยตรงนี้มีอันนึง
ฉันเป็
ในบ้านบอล
ในบ้านบอลในบ้านบอลฮะเป็นบ้าน
นพระ ฉันเป็นพระ
เกี่ยวอะไรในบ้านบอลมีหนูดีไปเก็บยัง
นี่ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อฉันรู้เป็น Baby Long Legs
โอ้
เฮ้ย
ยเหนื่อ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 ย
ฮะ
เธอรู้ได้ไง
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
จะรู้ไง
เดี๋ยวหมดห้องนี้ก่อน
โอเค
ยังบูนี่เล่นไม่หยุดเลยอ่ะ
หมดห้องนี้ก่อน เหนื่อยจะหยอดเลย
ติดลม
ก็เธอเมื่อยวันหลังไม่ต้องมาเลย
ก็เมื่ออยากมาแต่หนูดีชอบเปลี่ยนตัวแล้วเมื่อต้องเดินตาม
เฮ้ยฉันเจอ
เจอ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อะไร ไหน อ๋อเออมีจริงด้วย
ปังนอนสะพานตกใจ
ปาบโอ้หนอนสะพาน
โอ้ เย้
นี่นี่ก็เดินตรงนี้เดินตรงนี้
แป๊บนึงเดี๋ยวฉันหาหน่อยไอตัวหนอนก่อน
เดิน ตรงนี้
เมื่อกี้ฉันเจอไอ้บัตรที่ต้องการหนอนสแกนด้วยนะ
เหรอเจอตรงไหนอ่ะ
ใช่ แป๊บนึงเดี๋ยวเธอแป๊บนึงรอฉันมาก่อน
วันหลังยังบูไม่ต้องชวนเมื่อยมานะพอเมื่อยชวนเล่นนะก็ไม่อยากเล่นพอเล่นแล้วไม่ยอมเลิก
ไอ้หนอน
เธออยากรู้ไหมฉันยืนได้ด้วยนะ
เออเห็นแล้ว
เท่อะ
บุบเบยบุบเบย
ไอ้ ยืนก่อน นี่แน่นี่แน่เธอดูสิฉันยืนได้ <laughs> นี่ไม่ใช่นะปกติอ่ะยึกยุยอ่ะยึกยุย
เฮ้ย น่ากลัวจังเลยไหนดูซิห้องต่อไปเป็นไรแล้วพอแล้วโอ๊ยเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้
อ้าวโอเคไหนดู
วันนี้ได้กี่ตัวแล้ว
เมื่อยบ่นแล้ว วันนี้ได้กี่ตัวแล้วเดี๋ยวนับให้ฟัง
นี่ยังบูเห็นไหมมันต้องการบัตรหนอนดูสิยังบูตามมาสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
โอ้โหเยอะจัง
นี่ยังบูตามฉันมา
20 21 22 23โอ้เผลอแป๊บเดียวเป็น23ตัวแล้วเหรอ
หา
โอ้โห23ตัวแล้วเหรอ
ยังบูตามฉันมานี่ต้องการบัตรหนอนเดี๋ยวฉันเปิดให้
ไหน
นี่บัตรหนอน
ไหนบัตรหนอน
นี่ไง ดึงดุยดึงดุยกดแล้ว เอา
หมัดนอนไรอ่ะเมื่อไม่เดินแล้วนะ
เออ ไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่มันต้องใช้ตัวหนอนกด
อ่ะแล้วเธอไม่กดอ่ะ
จริงเหรอ
ฉันกดไม่ได้
อ้าว
อ้าว
อ๋อแต่ถ้าพอไอ้หนอนกดปุ๊บใช่ไหมพอหนอนกดปุ๊บมันจะเปิดแต่ว่าพอเป็นคนเข้าไม่ได้ต้องให้ เพราะว่าไอ้หนอนไอ้
เอาล่ะวันนี้เราก็หาเพิ่มมาได้ตั้ง11ตัวนะ
อะไร
เหนื่อยแล้วไปนั่งร้านติ่มซำแล้วสั่งซาลาเปาไว้
ไหนเราวับกลับบ้านชิ เมีย
เปลี่ยนตัวเป็นคนก่อนเมื่อยไม่เดินตามหนูดีแล้วนะ
สถานีเกม
เฮ้อ
เอ้าฉันอยากไปจุดเกิด
เธอก็วาร์ปมาจุดเกิดสิโอเคเธอพากลับมาแล้ว
เหนื่อยมากเลย
วันนี้เราก็หาเพิ่มได้ 11ตัวนะ
ขี้เกียจแป๊บ
เดี๋ยวมาต่อกันใหม่ part หน้านะ สำหรับวันนี้
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะบ๊ายบาย